สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน เพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วกดติดตามเพื่อรับแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ วันนี้นำเสนอสินค้า 9 รายการมีทั้งหลุดจำนำต่างประเทศและของไทยค่ะ ชิ้นแรกต่างหูเพชรแถวตุ้งติ้งเพชรสีแฟนซีสีเหลืองทรงหัวใจ เรือนทอง 18K หนัก 8.06 กรัม ประดับเพชรเหลืองรวม 2.02 กะรัตเพชรเหลืองทรงหัวใจมาพร้อมใบเซอร์ เม็ดละ 1 ตังและ 1.02 ตัง แยกเซอร์ GIA ใบละ 1 เม็ด มีเลเซอร์ขอบทั้ง 2 เม็ดค่ะ เพชรขาวเป็นเพชรกลมและเพชรบาเกตรวม 0.90 กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง 1.2 คูณสูง 3 เซน ระบบล็อกแบบตัวหนีบหางกระรอก ราคา 185,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานสวย มีสไตล์ ดูเรียบหรูค่ะ การนำเพชรแฟนซีสีเหลืองมาเจียระไนทรงหัวใจ และล้อมด้วยเพชรขาวประดับด้วยเพชรบาเกตและเพชรกลม ทำให้ชิ้นงานดู พิเศษสะดุดตา ใช้เพชรเม็ดใหญ่ถึงเม็ดละ 1 และ 1.02 กะรัตเลยค่ะ งานชิ้นนี้เป็นงานที่ใส่ประดับขึ้นมา การเล่นแสงของเพชร ทรงหัวใจสีเหลืองเม็ดกลางจะสะกดสายตาผู้พบเห็นค่ะ สร้อยคอทับทิมสยามตุ้งติ้ง เรือนทอง 90 หนัก 5.8 กรัม ช่วงจี้ยาว 4.2 เซน ระยะสูง 2 เซน สร้อยยาว 17.5 นิ้ว รวมตะขอตัว S มีห่วงทดลดความยาว 2.5 เซน ราคา 17,500 บาท งานชิ้นนี้พลอยสวย ใสและเล่นไฟดีค่ะ เป็นชิ้นงานขนาดย่อมย่อมไซส์ไม่ใหญ่นะคะ งานดูสวยน่ารัก สามารถใส่ในวันลำลอง หรือใส่ทำงาน ก็ดูสวยมีสไตล์สำหรับผู้ที่ชอบงานพลอยค่ะ จุดเด่นชิ้นนี้อยู่ที่setting ความใสของพลอยและการเล่นไฟที่ดีค่ะ แหวนพิงค์ทัวมารีนประดับเพชร เรือนแพลทินัม 900 หนัก 6.1 กรัม ประดับเพชรรวม 0.14 กะรัต หน้าพลอยขนาดกว้าง 0.9 คูณ 1.2 เซน แหวนเบอร์ 54 ราคา 14,500 บาท งานชิ้นนี้มีความโดดเด่นตรงความใสของพิงค์ทัวมารีนและสีที่สวยหวานฉ่ำมาก งานชิ้นนี้ประดับเพชรเล็กน้อยเนื่องจากต้องการอวดโฉมความสวยงามของพลอยล้วนๆค่ะ พิงค์ทัวมารีน สีสวยและใสเม็ดใหญ่ขนาดนี้หายากค่ะ ชิ้นงานตอกกระหลัดเพชรและกระหลัดพลอยไว้ที่ด้านในของก้านแหวนค่ะ แหวนเพชรเหลืองดอกไม้ประดับเพชรขาว เรือนทอง 18K หนัก 7.6 กรัม ประดับเพชรเหลืองและเพชรขาว ตอกกระหลัดเพชรไว้ที่ด้านในของก้านแหวน เพชรรวม 0.46 กะรัต หน้าแหวนขนาดกว้าง 1.7 คูณสูง 1.7 เซน แหวนเบอร์ 49 ราคา 35,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์สวยค่ะ โดยการนำเพชรเหลืองเม็ดเล็กๆและเพชรขาวมาดีไซน์ประกอบกัน เพชรเหลืองเป็นกลีบดอกไม้ ส่วนเพชรขาวเป็นเกสรและใบไม้ เป็นงานสวยหวานน่ารักค่ะ แหวนเพชรดำประดับเพชรขาว เรือนทอง 18K หนัก 3.3 กรัม ประดับเพชรขาวและเพชรดำรวม 0.85 กะรัต หน้าแหวนสูง 0.6 เซน แหวนเบอร์ 53 ราคา 15,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์ที่นำเพชรดำเม็ดเล็กๆมาเรียงรายแนวขวาง และประดับเพชรขาวคาดเป็น 3 แนว เป็นงานสไตล์เท่ๆที่ดูสวยแปลกตาไม่ซ้ำใครค่ะ แหวนเพชรบลูไดมอนด์ล้อมเพชรขาว เรือนทอง 18K หนัก 4.2 กรัม ประดับเพชรสีฟ้าเม็ดกลาง 0.45 กะรัต และล้อมเพชรขาวรอบและบ่าข้างรวม 0.45 กะรัต ทั้งชิ้นงานรวมเพชร 0.90 กะรัต หน้าแหวนเส้นผ่าศูนย์กลาง 1 เซน แหวนเบอร์ 50 ราคา 24,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานพิเศษตรงใช้เพชรบลูไดมอนด์สีฟ้าถึง 45 ตังประดับตรงกลาง และล้อมด้วยเพชรขาว สีเพชรดูตัดกันเป็นงานน่ารักที่มีความโดดเด่นแปลกตาด้วยเพชรสีฟ้าค่ะ แหวนเพชรแท่งขนาดเพชรกลม เรือนแพลทินัม 900 หนัก 5.6 กรัม ประดับเพชรแท่งและเพชรกลมรวม 2.05 กะรัต หน้าแหวนขนาดกว้าง 1.9 คูณสูง 0.9 เซน แหวนเบอร์ 51 ราคา 40,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์สวยค่ะ เป็นงานหลุดจำนำต่างประเทศนะคะของญี่ปุ่นค่ะ เพชรแนวกลางเพชรแท่งประกอบด้วยเพชรบาเกตและเพชรแทปเปอร์ เพชรบาเกตคือเพชรสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เพชรแทปเปอร์คือเพชรคางหมูค่ะ ขนาบด้วยเพชรกลมที่ขาว ทั้งชิ้นงานเพชรเล่นไฟดีค่ะ แหวนไพฑูรย์ล้อมเพชร เรือนแพลทินัม 900 หนัก 8.6 กรัม ประดับเพชรกลม 12 เม็ด และเพชรทรงลูกแพร 2 เม็ด รวมเพชร 1.07 กะรัต ไพฑูรย์ 4.21 กะรัต หน้าแหวนขนาดกว้าง 1.5 คูณ 1.6 เซน แหวนเบอร์ 54 ราคา 75,000 บาท ไพฑูรย์เป็นพลอยเนื้อแข็งที่มีราคาสูงค่ะ งานชิ้นนี้ไพฑูรย์สวย ริ้วแสงขึ้นชัดเจนค่ะ เพชรที่ล้อมทั้งเพชรกลมและทรงลูกแพร เป็นเพชรที่ขาวเล่นไฟดีค่ะ setting ดูสไตล์เรียบหรู ชิ้นงานมารอบนี้มีจี้ด้วยทางร้านถ่ายเทียบสีให้คุณลูกค้าชมค่ะ เพราะคาดว่าน่าจะมีลูกค้าถามมาค่ะ ชิ้นสุดท้ายเป็นจี้ไพฑูรย์ล้อมเพชร เรือนแพลทินัม 900 หนัก 4.6 กรัม ล้อมเพชร 16 เม็ด รวม 0.51 กะรัต ไพฑูรย์ 6 กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง 1.3 คูณสูง 1.4 เซน ไม่รวมขั้วจี้ เพราะขั้วจี้ไม่มีเพชรนะคะ ราคา 22,000 บาท งานชิ้นนี้ไพฑูรย์เม็ดใหญ่นะคะ ถึง 6 กะรัต ตอกกะรัตเพชรและกะรัตพลอยไว้ที่ด้านหลังของจี้ค่ะ สีเปรียบเทียบให้คุณลูกค้าชมอีกรอบนะคะ สามารถจัดคู่ได้หากคุณลูกค้าชอบไพฑูรย์ค่ะ คุณลูกค้าสามารถแตะโปรไฟล์รูปสร้อยข้อมือบนฝ่ามือ จะแสดงรายละเอียดของช่อง มีลิงก์ต่างๆ แตะลิงก์เข้าแพลตฟอร์มต่างๆของร้านค้าได้ ได้แก่เพจ Facebook และ Line Official และสามารถชมวิดีโอสินค้าย้อนหลังได้โดยแตะปุ่มวิดีโอนะคะ ถูกใจสินค้าชิ้นไหนทักเข้ามานะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ